Bounce.
อุปกรณ์อาหารกระติกอาหารเพื่อทรงใช้ตามพระอัธยาศัย
โอ๊ยเผล อ
นางสุวิมาศสุทธิสัมพัฒน์ประธานจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลประจำปี
บ้า ชะมัด เลย
2556 นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลประจำปี 2556 เข้าถวายเงินรายได้
ซื้ออะไรอ่ะ ถ้าเผื่อไปซื้ออะไร
เนี่ยเผลอไปกดอัพอะไรตัว
จากการจัดการแข่งขันเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
แรก หัวใจไปอย่างไม่เยอะเลยดูดิ
ในโอกาสนี้นางสุวิมาศสุทธิสัมพัฒน์เข้าถวายเงินส่วนตัวเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายาม ยากสภากาชาดไทยด้วยเภสัชกรพิสิทธิ์หัตถนานนท์ประธานคณะกรรมการมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำนางวันเพ็ญธนธรรมศิริกรรมการผู้จัดการบริษัทเวลดีเวลลอปเปอร์จำกัดพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารโครงการเดอะซีและเจ้าหน้าที่มูลนิธิคุณแม่คุณภาพเข้าถวายเงินเพื่อสมทบกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระ
เล่นให้เก่งๆนะ
บัวยังไม่รู้เลยว่าอันไหนคือปุ่มอะไร
อุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสการนี้ประธานเงินดังกล่าวแก่ศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดช สงอินทร์เลขาธิการกองทุนโรคมะเร็งในเด็ก ผู้แทนพระองค์เปิดนิทรรศการและการแสดงผลงานของนักเรียนกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
โอ้ย โอ้ยมันชอบกัดไม่เล่นเกมนี้แหละ